สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่ในเกม Toca World นะคะทุกคน เย้ อย่าลืมนะคะทุกคนกดไลค์กับกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาทำร้านอาหารกันค่ะ เราจะใช้บ้านฟรีนะคะเดี๋ยวเราจะลงพื้นก่อนเลยค่ะ พี่จะลงพื้นด้วยสีนี้นะคะ เอาให้ทั่วห้องเลยค่ะ เหลือเพียงแค่ห้องนี้นะคะ ห้องนี้นะคะเราจะตกแต่งให้ไม่เหมือนเพื่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าจะเป็นห้องน้ำนะ โอเคค่ะ ห้องน้ำนะคะ เราจะใช้เป็นอันนี้เป็นสีขาวค่ะ เราจะเริ่มจากห้องแรกเลยนะคะ ห้องแรกนะคะ พี่ขอลงสีก่อนนะคะ ทุกคน ห้องนี้นะคะ พี่ขอทำเป็นห้อง นึกไม่ออกเลยค่ะ เอาเป็นห้องอาหารนะคะ ทุกคน โอเคค่ะทุกคน เริ่มจากห้องแรกเลยนะคะ เราจะกดเข้าไปในครัวนะคะ ทุกคน ให้ เอา อันนี้นั่นแหละค่ะทุกคน สวยดี แล้ว เราต้องเอาตู้เย็นด้วยนะคะ เอาตู้นี้ โอเค สวยอยู่นะ ตรงนี้มันโล่งๆอ่ะทุกคน ใส่ต้นไม้เพิ่มได้ไหม เอาต้นไม้นี้ได้ปะ ไม่รู้สิทุกคน แต่พี่ว่าถ้าใส่เป็นถังขยะน่าจะสวยกว่านะ กดเข้าไปเลย นี่ไง เอาได้ โอเค ก็ น่าจะได้ประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวเราใส่ พรมเพื่อความสวยงาม ตรงนี้น่าจะเหมาะกับเคาน์เตอร์ไหมทุกคน เราควรวางเคาน์เตอร์ไหม เพราะมันดูโล่งๆอ่ะ สวยขึ้นเยอะเลยทุกคน อย่างน้อยนะทุกคน ถ้าสมมตินะ ว่า เรา เอาอันนี้ อ้าว เฮ้ย ไม่ได้ เปลี่ยนแป๊บนึงนะคะ อันนี้นะคะทุกคน ฟึบ แล้วก็กดเข้าไปที่ครัว จะใส่อันนี้มันจะใส่ได้ปะ แบบถามจริง ว่าไม่นะ ตรงนี้ก็ได้ทุกคน ตรงนี้ก็สวยอยู่ไง มั้งไง เราจีซุยอันนี้อีก แล้วเมื่อกี้เรายกทำไมนี่ ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไป เปลี่ยนไปวางตรงนี้ไหมตรงนี้สวยกว่าเยอะเลยใช่ไหมทุกคน ใช่ไหม โอเค เราก็จะได้เป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราใส่ไฟเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ ทุกคนเสร็จแล้วห้องแรกเย้ เหนื่อยมากเลย โอเคค่ะทุกคนห้องที่สอง โอ้ไม่นะ โอ้ my god ตรงนี้เป็นห้องอาหารเอ้ยเป็นโต๊ะนะคะทุกคน เรา ต้องเลือกโต๊ะโอ้ยเสียงหอบมากเลย เราจะเลือกอันนี้นะคะทุกคนกด โอเคจะเลือกโต๊ะนี้ สวยอยู่มั้ง ทำไมต้องมีมั้งด้วยล่ะ ชึบ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราจะใส่เก้าอี้ด้วยนะคะ สูงไปเปล่า โอ้ยสวยอยู่ดิ ใช่ด้วยไม่ว่ากันสวยอยู่ เสียงสั่นเสียงสวยอยู่ อันนี้นะคะเราจะ <laughs> ใจเย็น เราจะทำเป็นโต๊ะ3คนนะคะ สวยอยู่นี่ ในห้องนี้น่าจะเหมาะกับการ ติด แบบติดโอ้นึกไม่ออก รูปภาพเมนู อะไรเงี้ยเหรอ เดี๋ยวนะเจ๊ ไปทำอะไรตรงนั้น รูปอะไรอีก เอาเป็นรูปนี้ก็ได้ทุกคน เดี๋ยวเราจะเอา อันล่างสุด เอา ชึบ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  โอเคติดไป เอ๊ะหรือว่าถ้าเราติดเป็น ติดอะไรนะอ๋อนี่ไง อันเนี้ย จะสวยกว่า เฮ้ยแต่มันทับกันอ่ะทุกคน สวยอยู่นะทุกคน เอาต้นไม้ไหนดีครับผม เอาต้นไม้นี้เอ้ยสวยจัง ตรงนี้มันโล่งๆอ่ะทุกคนนะเราใส่ โอ้ย เราจะใส่โต๊ะ อันนี้ ใส่ถาดใส่จานอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ใส่แก้วชึบ เอ้าโอเคได้แล้ว โอเคทุกคนเหลือเราใส่ไฟกับลงสีนะคะ เร็วๆ ชึบ ชึบ โอเค สีที่เราจะลง เมื่อกี้เราลงสีนี้งั้นเราลงสีนี้มา ตรงนี้มันโล่งๆอ่ะทุกคน ใส่อะไรดีนะ เอ๊ะ โอ้ไม่นะนี่มันอัจฉริยะ นึกบ่ออกของทุกคน ห้าวนึกบ่ออก อ๋อ โอเคทุกคน อันนี้ก็เสร็จไปอีกห้องหนึ่งแล้วนะคะ อีก2ห้องนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราห้องนี้นะคะคือห้องคิด เงิน นะคะ โอเคอันนี้ แล้วก็อันนี้ด้วย ไม่พอแค่ เอาอันนี้ก็ได้ทุกคนเพราะตรงนี้ถ้าเรา ใส่พรมแต่ว่าเราใส่ต้นไม้ อันนี้ ก็จะดูธรรมชาติขึ้น ใช่ไหม เราก็ จะเอา ต้องใส่อันนี้ ใส่นอนคอมเอา ต้องเปลี่ยนโต๊ะแล้วแหละทุกคน ใส่อันนี้ ชุบ เอานี้มา เลือกตำแหน่งแล้วหนึ่ง อันนี้ก็ต้องขยับมาด้วยเหรอ อ๋อโอเค แบบนี้นะคะ เอาสีเขียวใส่ โอเคเสร็จแล้วเหลือแค่ลงสี อันนี้เราจะใส่เป็นสีครีมอันนี้นะคะทุกคน เอ้ยสวยอยู่นะส่วนอันนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะทุกคนห้องน้ำนะทุกคน เอาเป็นอันนี้ แล้วก็เอาอันนี้ เอานี้วางไว้ ชึบ แล้วก็ ไฟ เสร็จแล้วค่ะทุกคนสำหรับ ร้านอาหารของเรานะคะ แต่ว่า เทน ไม่มี ของกิน เราทำของเสร็จแล้วทุกคนแต่ เรา ยังไม่ได้ใส่ของในตู้เย็นเลยทุกคนไม่นะ เราจะใส่องุ่น นะคะทุกคน ช่องนี้คือช่ององุ่น องุ่น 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 องุ่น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  ช่องที่สองสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่กับสตรอเบอรี่สองอันสุดท้าย เราจะใส่เลมอนข้างๆนะคะทุกคน เชิบ พี่ว่าทุกคนน่าจะสงสัยอันนี้แน่เลยทุกคน ทุกคนเห็นพวกนี้ไหมอันนี้นะคะแค่ใช้อันนี้ ผสมกับอันนี้ กับ อันนี้ เท่านั้นเองก็ได้สองนี้แล้วทุกคนอาจจะเห็นว่า มันดูธรรมดาเกินไปอ่ะ คือตอนนั้นทุกคนพี่ได้ลองดี ก็ทำไปเรื่อยอะตามภาษาคนขี้สงสัยแทนแทนแทน สวยมากทุกคน มิฉะนั้นทุกคนก็จะรู้แล้วใช่ไหมทุกคนว่าเราเว้นช่องว่างทำไมถึงต้องใส่ช่องนี้สองอันเพราะว่าไปใส่นี่ไงคะทุกคน ชึบ เอาแล้วทุกคนคำสงสัยมาอีกแล้ว ทำไมถึงต้องใส่ ทำไมถึงไม่ใส่ให้เต็มช่อง นี่แหละค่ะทุกคน โอ้ยองุ่นเราเอามาแล้วนี่นะ ใส่ไว้เลยใส่ใส่ใส่ สวยแล้วทุกคน อันนี้เราเอาใส่อะไรดีอะทุกคน โปรโมชั่นไหมไอติม เอ๊ะว่าแต่มันมีไอติมด้วยเหรอร้านอาหารอะไม่น่าจะมีนะทุกคนใช่ไหม ใช่ไหม วันนี้เราเอาวันนี้เยอะแน่ โอ้เต็มบ้านเต็มเมือง นี่แหละทุกคนคือคนที่เคารพนับถือ เจ้าตัวคัพเค้กจิ๋ว ชึบ ใส่เยอะๆเลยครับผม ชึบ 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 โอเค เราจะกดเข้าไปในนี้นะคะทุกคนแล้วเราจะเลือก เป็น อันนี้ กับอันนี้ ทุกคนอาจจะงงนะคะว่าทำไมต้องอ้อม เพราะว่าถ้ามันโดนตรงนี้น้ำจะไหลแล้วเข้าหม้อนะคะ เพราะหม้อนี้น้ำเข้าได้นะคะ ทั้งสองอันเลย ทั้งหม้อทั้งกระทะ ชุบ ต้องเอามีดมาด้วย เอาไว้หั่นอาหาร ชุบเอาปิดอันทุกคน สวย ถ้าถามว่าข้างล่างเอาไว้ใส่อะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เอาไว้ใส่ สงสัยอีกแล้ว ถ้าสมมตินะ เราเอาไข่ออกมา ผสมจะได้อะไรอ่ะ ทุกคนพี่มีเมนูลองดีไหมทุกคนดู เทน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  เทน มันน่ากินเหรอ แต่อันนี้ผสมกับอะไรได้เนี่ยมันคืออะไรอ่ะเอาไว้ตกแต่งเหรอ งงอ่ะ โอเคอ่ะ ไม่นะ แล้วเราจะเอามาทำไมนี้ เสียมาจนจะชาบยาวิ่งไม่ชา แล้วเราจะเอามาเพื่อไอเสียเวลาอะไร ทุกคนค่ะพี่ขออนุญาตแทรกนิดนึงนะคะ คือตอนนี้นะคะพี่มีไอเดียจากการทำคลิป Q&A นะคะทุกคน คลิปนี้นะคะทุกคนใครมีคำถามอะไรถามมาได้เลยนะคะ ถามเรื่องเกมก็ได้เรื่อง ชีวิตประจำวันอะไรของพี่ได้นะคะ โอเคนะคะทุกคนก็เม้นมาถามได้นะคะ มาเม้นมาถามในคลิปนี้ได้เลยนะคะ เอาล่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราต้องจบกันแต่เพียงเท่านี้แล้ว บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันในคลิป Q&A นะ บาย